เจอยาย่าเนาะหลายคนก็แบบอุ้ยมี moment น่ารักเออยังไง
เออ
ก็เป็นโชคดีค่ะดิสนีย์ฉลองครบรอบร้อยปี เราก็มีโอกาสได้เอางานกับพี่ย่า
เออก็คือแบบเจอกันก็คือได้แบบเนาะเป็นแบบอีก moment น่ารักแฟนๆก็คือถ่ายถ่าย moment เยอะเลย
ก็ happy ค่ะพี่ย่าน่ารักอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเจอที่ไหนเนาะแต่ว่าวันนี้ห้องแต่งตัวติดกันแล้วห้องเราค่อนข้างเสียงดังรบกวนพี่ย่านิดนึงแต่พี่ย่าก็ดูไม่ถือสาอะไร
เออแต่เมื่อกี้ตอนเราเดินเราแบบมีเขินนะแบบเขินเขาเดินจับมือเขา
อืม
อย่าว่าแต่เดินค่ะยืนห่างๆยังเขิน
มา
ทำไมเราถึงเขินเขาขนาดนั้นจริง
เออ
ค่ะน่ารัก
เออก็คือปลื้มมาก
แต่เราก็น่ารักเหมือนกันนะ
เออ
วันนี้ได้เจอ
แต่เราก็น่ารักเหมือนกันนะ
ไม่เราไม่นับเลยดีกว่าค่ะเขาน่ารักมากจริง
เราแพ้อะไรในตัวเขาคะคุณ
ฉันแพ้เธอทุกทาง
อ
โอ้ที่รั
อืม
ืม
ก
เราบอกเขาไหมคะว่าว่าเขาน่ารักชมเขาไหม
โอที่รัก ก็เคยชมหลายทีแล้วก็เคยขอถ่ายรูปเรื่อยๆจริงๆเมื่อกี้กะว่าตอนเดินกลับมาจะขอถ่ายรูปแต่พี่ๆเรียกมาซ้ำก็เลยอยากจะมีรูปคู่
เออ เออ อุ๊ยตายอุ๊ย
ไปเลย
พี่ขอโทษเป็นความผิดของพวกฉัน
ตายขอค่ะ ขอเออ
เธอเข้าใจ
ใช
เลย
ไหมค่วามรู้สึกเราเราแบบ
อื ม
เออ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามมาสิงคโปร์เป็นยังไงบ้างอากาศอากง
สิงคโปร์หวานไหมคะ
ก็ก็ทำงานค่ะก็ก็มีหวานบ้าง
อา
เออเพราะวันนั้นถาม
อืม
เหมือนเขา
นายว่าสรุปไปทำงานไปตีมคู่รักหรือเปล่านายก็อึกอักดูมีพิรุธ
อ่ะเพราะว่าลูกค้ายังไม่ให้ขายความลับเขาก็เลยพูดไม่ได
เอ้อเพราะนายบอกภาพที่ลงก็คือภาพที่ไปทำงานเหมือนกัน
ใช่ไปทำงานไปทำงาน
แต่ภาพที่ลงมันดูหวานมากเลยนะ
ก็ดูผลงานได้เลยค่ะ
ก็คือดูแลดีเหมือนเดิม
อืม
เขาก็ดูแลดีค่ะนั่นก็เหมือนแบบไปทำงานที่นู่นก็มีโอกาสจังหวะทักอะไรนางก็ถ่ายเซลฟี่อะไรอย่างงี้
เราจะได้เห็นอันนี้เมื่อไหร่
นั่นน่ะสิคะรอเหมือนกัน อันนี้ก็ไม่รู้ว่าผลงานจะออกเมื่อไหร่
เออพี่ถามอีกเรื่องนึงเรื่องคอนเสิร์ตบิวกิน
อ่า
สรุปคือเราเต็มใจให้เสียงเขาไปอย่างนั้นหรือเป็นความในใจของเราที่เราผ่านบอกไป
คืออย่างแรกเลยเขาบอกขอเสียงตอนแรกที่ขอเสียงเราเต็มใจให้เลย
อืม
อ่ะ
เออ
พอไปถึงวางสคริปต์
อ่ะ
โอ้น้องรักเต็มใจให้เหมือนกันแต่ว่ามัน
อ่า
เออ
คือสคริปต์ทั้งหมดเลยค่ะเราไม่ได้งอนกัน
เออ เออแต่พี่นายก็ค่อนข้างตกใจ
อืม
เขาบอกว่าคนไปแซวเขาเยอะว่าเขาขี้งอน
อ
เออ
เขาบอกว่า
า
เราไม่ได้ขี้งอน <laughs> ก็เลยบอกว่าทุกคนรู้ว่าเป็นสคริปต์อะไรเงี้ย
อ่าอ่าพอตอนเราอัดนี่คือนายเขาทราบไหมครับว่า
สคริปต์เป็นแบบ
บิวกินดิวมาลงมาอ๋อไม่รู้
อา
อ๋อเขารู้ว่าดิวแต่เขาไม่รู้ว่าดิวเป็นสคริปต์นี้อะไรเงี้ย
อ่าแล้วถ้าพี่ถามส่วนตัวจริงเขางอนเวลาเขางอนเขางอนอย่างนี้ไหมหรือว่า
เขาเขาไม่ค่อยงอนค่ะแต่ถ้างอนเขาก็จะเงียบๆแต่เราจะเป็นคนที่ถ้างอนกันจะพูดเลยว่าอาทำอย่างนี้รู้สึกอย่างนี้นะอะไรเงี้ยคือคุยกันง่ายๆมากเลยค่ะ
อืม
แล้วคุณดูเขาออกไหมเวลาเขางอนนะคุณเฟิร์น
อุ้ยออกสิ
เออ
เออ
ปกติเขาก็จะยิ้มจะเล่นฮิใช่ไหมถ้าเขางอนเขาจะอุ้ยแต่ละเมาอ่ะน่าเกลียด
เออ เออ
เออ
สัญญาณสัญญาณในการบอกที่เขางอนมันคืออะไรคุณ
เงียบ
เงียบ
เงียบ อืม
แล้วเราทำไงคะ
ตึงเหรอ
อ่า
แล้วเราทำไง
เออ
เราก็พร้อมง้อ
อืม เรา เราเริ่มจะเลิ่กลั่กเลยไหม?
เขาไม่เขาไม่ได้อยากเล่านะตรงนี้ถามเลย
เออ
ได้ด้วย
เออ
แสดงว่ายืนยันจริงๆว่าที่เราอัดให้บิวกินนั่นคือเป็นแค่สคริปต์
อันนั้นเป็นสคริปต์จริงๆ
ไม่ใช่ความในใจ
ใช่พอยังถามกินอยู่เลยว่าเอ้างอนเหรอทำไมถึงเอางอนล่ะนางไม่ได้งอนอะไรเงี้ยกินบอกว่าจะเข้าเพลง
อืม อ
เออ
เพลง
า
เอ้าทำ
กลัวคนเข้าใจผิดมะ
ไม่หรอกค่ะหนูว่าเข้าใจแต่คนก็แซวกันไปอย่างนั้นแหละมันก็แบบชอบแซวคู่เราอะไร
อืม
อืม อ่ะทำถึงเรื่องงานบอลบ้างเขาแปลอักษร
ใช่พ่อปลื้มใจใหญ่เลยพ่อเรียนเทพศิรินทร์
อื
ปลื้มใจอ่ะ
ม
อ๋อที่ขึ้นนี่นี่ใช่ไหมจัด
เออพ่อปลื้มมากขอบคุณนะคะคุณพ่อปลื้มมากค่ะ
แปลอักษร
เอออ่ะรู้สึกไงว่าเขาแบบชงกันสุดฤทธิ์สุดเดช
นี่ไงแปลอักษร
ดีใจค่ะขอบคุณมากๆปลื้มไม่คิดว่าเขา
ที่เนี่ย เป็นโซนไง
คือรู้สึกว่ามันยากเนาะการแปลอักษรหรือทำเองก็รู้สึกขอบคุณขอบคุณค่ะแต่ว่ามีข้อความหนึ่งเพื่อนส่งมาให้ดูเขียนว่าเมื่อไหร่จะกลับมาเป็น friend zone เห็นนะคะ
เออเออ
เห็นนะคะทุกคน
อ่ะอยากบอกอะไรบ้างคะอยากบอกอยากบอกอะไรบ้าง
อ่ะแสดงว่าถ้าเราเปลี่ยนเปลี่ยนอักษรได้เราจะเปลี่ยนใช่ไหมไม่ใช่ friend zone แล้ว
ไม่เราก็รู้ว่าเขาแซว
อ๋อนึกว่าเปลี่ยนเป็นแฟนฉัน
แต่เห็นนะคะ
นึกว่าเปลี่ยนเป็นแฟน
หรือมีหรือ
ถ้า
ฉัน
มีการจะทวงคืน
เปลี่ยนเป็นถ้าเปลี่ยนได้อยากจะเปลี่ยนเป็นคำว่าอะไรคุณ
ไม่กล้าหรอกค่ะเขาซ้อมกันมาเยอะค่ะแค่นี้ก็ขอบคุณแล้ว
เออ
เออ
ค่ะ
เออแล้วก็คือเก็บรูปนั้นไว้เลย
ก็มี save บ้างอะไรอย่างเงี้ยด้วยความปลื้มใจและขอบคุณค่ะ
อืม
เออ
เออ
แล้วเหมือนเราไหมคะ
มันมันมีช่วงเบี้ยวนิดนึงนะคะแต่ว่ายินดีมากค่ะขอบคุณรู้ทุกคนตั้งใจ
อะไร
มีการดูด้วยเหรอละเอียดเลยเหรอ
ไม่เปลี่ยนเหรอ
สอนไง
ก็มีนิดนึงถามว่าเอ๊ะหรือว่าตัวตัวจริงมีเบี้ยวหรือเปล่าหรือมีคนเมื่อยอาจจะลอง
อืม หรือว่า น้องตรงแก้ม
ได้นิดนึงแต่ว่าไม่พูดเล่นนะคะขอบคุณจริงๆ
เมื่อย เออหรือครั้งหน้าเป็นภาพไหนดี
แค่นี้ก็ดีใจแล้ว
อืม
โอเค
โอเคพี่เฟิร์นขอบคุณมากเลยครับลูกขอบคุณครับเออ
เธอภาพนิ่งค่ะกล้องนี้เฟิร์นหนึ่งสองสามสับเอ
เออสับเวอร์
อ
เออ
แล้วก็ลงเป็นหน้าเบอร์
เธอต้องโพสต์ไว้
เออ
เขียน
ไปอีกเปิดสายตา
เฟิร์นเฟิร์น
สายตานะ
ชะเออ
สวยมาก
อ่ะเฟิร์นก็ดีลูก
อ่ะก่อนนี้กันนะโอเค
อะไรอ่ะ อ่ะเฟิร์นลูกนี้เฟิร์นเฟิร์นก็ดีลูก
เฟิร์นอีกแล้วเฟิร์น
ฮัลโหลก็ดีนะลูกหนึ่งสอง
อ่ะได้ยังลูก ผ่านไปได้